คนนครพนม การให้ทานเสมอด้วยการรบ หมายความว่าอย่างไรครับขอพ่อท่านช่วยอธิบายด้วยครับ ถ้าอธิบายไปอันนี้นี่มันก็จะอธิบายครบสูตรเลย การให้ทาน ยากเสมอกับการรบ คนอยู่ในสนามรบรบกันฆ่ากัน เพื่อเอาชนะ นั่นมันชนะกับคน ชนะเรื่องรูปธรรมชนะเรื่องคน แต่ทานนี่เป็นการชนะเรื่องตน ชนะเรื่องตนไม่ใช่ชนะเรื่องคน ชนะเรื่องต้องไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นการทานที่สูงสุดคือทานหมดชาติหมดภพ ทานอย่างไม่มีสาเปกโข ทานยังไม่มีภพมีชาติ พอทานจบ จิตของคุณ อย่ามีอะไรต่อว่า ฉันเป็นคนมีประโยชน์ฉันเป็นคนมีคุณค่า ฉันเป็นคนทำบุญทำคุณนะ เพราะการสอนให้ต่อภพต่อชาติ ทำบุญแล้วก็มาอิมินาสการเรนะ อะไรตังอะไรเขาครับ
ตังพุทธัง
นะ นะขอให้มีส่วนบุญนี้อุทิศไปให้ผู้ตายซะอีกแน่ และผู้ตายจะกินได้อย่างไง นะผู้ตายไม่มีปากไม่มีลิ้นไม่มีกระเพาะไม่มีอะไรแล้ว ส่งให้ตายไปยังไงเนี่ยอาตมาเคยอธิบาย ยกตัวอย่าง ใช้ภาษาอีสาน ว่าได้ปลาคอมา ปลาคอมีไข่ โอ้โหไส้ปลาปลาช่อน ปลาคอคือปลาช่อน <laughs> กำลังไข่กำลังดีเลยนะผ่าออกมานี่เอาพุงมาเอาทั้ง ไข่ปลาช่อนทั้งไส้ปลาช่อนเนี่ยนะโอ้โห ถ้าได้ไส้ปลาช่อนและไข่ปลาช่อนมาสำหรับปลาที่มันไข่เต็มที่นี่นะ มาทำอาหาร รับรองวันนั้นนะแย่งกันเลย แย่ง ก็ตัวหนึ่งถ้ามันหลายตัวค่อยชัวร์เนาะ มีไส้มีไข่ หลายๆตัวก็เอามาไม่แย่งกันเท่าไหร่แต่ไส้เดียว ก็ไข่มันมีสองหลอนนะไข่ไข่มันจะมีสองหลอน โอ้เป็นเม็ดสองหลอนไข่ปลาช่อน จะมีสองหลอน นะไข่ปลาช่อนเอออยู่ข้างในไส้อาตมาเคย <laughs> เคยทำเคยจัดการ โอ้ เคยยกตัวอย่าง นี่นะคนชอบกินใส่ปลาคอไข่ปลาคอเนี่ย พูดเป็นภาษาอีสาน ตายแล้วก็บอกว่าอ้าว พ่อแม่ตายแล้ว เอาพูดภาษาไทยกันแล้วกัน พ่อแม่ตายแล้ว
ก็ชอบกิน
ได้ปลาช่อนมา มีไข่มีไส้ดีเลยโอ้โหได้มาวันนี้ทำแกงทำ กับให้ ส่งกินแล้วเอาไปถวายพระ ให้พระฉัน และให้พระอุทิศส่ง ไข่ปลาช่อนไส้ปลาช่อนเนี่ยไปให้พ่อพ่อชอบ พ่อได้ตายไปแล้ว ชอบกินนักไข่ปลาช่อนไส้ปลาช่อน อาตมาก็บอกว่าอ้าเอาไปให้พระฉัน แล้วก็ถึงจะให้พระส่งไปให้ผู้ตาย พอพระฉันเสร็จแล้วก็ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง ถามว่า
ใช่
ไส้หรือว่าไข่ปลาช่อนออกจากท้องพระวิ่งจูดไปให้พ่อกินได้ไหม เขาก็หัวเราะ <laughs> มันจะไปออกได้ยังไงพรุ่งนี้เช้ามันก็เป็น อุจจาระพระไป นอกนั้นพระก็เอาไปสังเคราะห์ร่างกาย ปรุง ร่างกายเลี้ยงร่างกายของพระนั่นแหละ นี่ก็พูดจนปดหมดเปลือกหมดอะไรแล้วเพราะงั้นการทานเนี่ยนะ มันยาก ดึงจะทานแค่หยาบๆให้วัตถุทานให้อะไรอะไรก็ยังยากแล้ว เท่ากับการรบ รบกับกิเลสของตัวเองขี้แหนขี้หวง หวง จะกลัวจะเสียบาทเสียเบี้ยกลัวจะจะไม่ครบ จำนวนที่เราสะสมไว้ได้สะสมไว้ได้ไม่อยากให้พร่อง มันจึงเหมือนกับการรบที่จะทาน นะ เพราะงั้นวัตถุก็ยากแล้ว สละสละวัตถุได้ก็ยังยึดเป็นเราเป็นของเราอยู่อย่างหยาบ ก็ต้อง รบกับกิเลสหยาบนี่เอง นึกเป็นบุญเป็นคุณนึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนึกเป็นยังจะต้องได้ไปกินในภพหน้าชาติโน้นอีกอะไรต่ออะไร เป็นปรมัตถ์สูงไปอีก ลดหยาบได้ก็ต้องมาเหลือละเอียดอีกก็ ต้องล้างอีกเพราะฉะนั้นการทำทานเสมอด้วยการรบ ตั้งแต่ขั้นสนามใหญ่สนามหยาบ สนามทางขั้น ธรรมาธรรมสงครามขั้นรับกับเทวดาเทวดาหรือว่ามาร เทวดากับมารนี่อันเดียวกัน อันเดียวกัน โง่หลงก็นึกว่าเป็นเทวดา ตีแท้มันมีแต่มาร เป็นมาร ก็รบจนชนะมารซะ มารหยาบก็ได้แล้วเป็นรูปภพ เหลืออรูปภพก็เป็นมารตัวน้อยอีก ก็เอาชนะรบมารตัวน้อยอีกให้ได้การทานเสมอด้วยการรบด้วยประการฉนี้ คุณวัยรุ่นสงสัย วัยรุ่นสงสัยดีคนแก่สงสัยนี่มันก็จะช้าไป รีบสงสัยตั้งแต่วัยรุ่นได้ก็ดีแล้ว กราบนมัสการหลวงปู่ครับการที่เราพยายามทำให้คู่รักคู่หนึ่งแยกกัน กลายเป็นคนโสดจะเป็นกุศล หรืออกุศลครับ เพราะคู่รักคู่นี้มีความสัมพันธ์ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนประมาณหนึ่งครับ แล้วเขารักกันแล้วไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรอะ มีความสัมพันธ์คู่รักคู่นี้มีความสัมพันธ์ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนประมาณหนึ่งครับ รายละเอียดไม่พอ นะรายละเอียดที่พูดมาให้โจทย์ให้อาตมามาคำนวณอาตมาคำนวณแล้วก็ตอบให้ไม่ได้
ผมก็เดา
เลยไม่มีสตพให้คุณ
ผมก็เดาว่าความสัมพันธ์นี้มันกระทบไปถึงญาติหรือเปล่า พ่อแม่ไม่เห็นด้วย
นั่นแหละไม่บอกข้อมูลมาหมด
ครับผม
ข้อมูลน้อยพอไป นะ เลยถามประเด็นว่าพยายามทำให้คู่รักคู่หนึ่งแยกกันกลายเป็นคนโสดเนี่ยจะเป็นกุศล หรือเป็นอกุศลครับ เอาคำตัดที่สมบูรณ์แบบเลยพระเจ้าท่านบอกว่าการตั้งตนเป็นคนโสดเนี่ย ผู้ที่ตั้งตนเป็นคนโสดท่านเรียกว่าบัณฑิต ผู้ที่ใฝ่ในความเป็นคนคู่ ไปแต่งงานไปเป็นคนคู่ไม่โสดนี่แหละ ย่อมเศร้าหมอง พระเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นท่านไม่ได้บอกว่าโง่หรอก ย่อมเศร้าหมอง